นี่คือเรื่องจริงนะครับและไม่ต้องไปโจมตีทหาร ปัญหาทั้งหมดเนี่ยคือประเทศไทยต้องการให้พวกเราอยู่รอดอยู่ในสังคมโลกนี้ให้ได้ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งพวกใดพวกหนึ่งสีใดสีหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง แต่ต้องการให้คนไทยทั้งหมด64ล้านคนเนี่ย รอดจากวิกฤตทางการเมืองวิกฤตทางภูมิภาคที่กำลังขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงจะเป็นเรื่องของเรือดำน้ำที่ผ่านมานะครับมีการพูดถึงเรือดำน้ำว่าจะมีการยกเลิกเรือดำน้ำเพื่อไทยเข้ามาจะมีการยกเลิกการซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีน จะไปซื้อเรือดำน้ำจากประเทศเยอรมนีนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไม่อยากใช้คำว่าผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องการประชาสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับประชาชนเนี่ยไม่ใช่ติดขัดเพียงแต่ว่า ทางกองทัพทำอะไรดีๆเยอะๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหลายเรื่อง นะครับหรือว่ารวมทั้งปัญหาที่เกิด ขึ้นในอดีตเนี่ยไม่มีการชี้แจงกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ แพร่หลายไปทุกๆสื่อนะครับอันนี้ก็อยากจะ เข้าไปดูช่วยดูท่านดูนิดนึงว่าสามารถ ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นน่าเสียดายเพราะทางกองทัพเองก็ทำอะไรเรื่องดีๆเยอะนะครับตรงนี้ก็อยากที่จะให้ความเป็นธรรมกับทางกองทัพด้วยเหมือนกันถ้าเกิดปรับเรื่องการสื่อสารให้ดีขึ้นเนี่ยก็จะพี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบเรื่องดีๆที่ทางกองทัพทำ
ก็มีการพูดคุยในสามเหล่าทัพเมื่อวานนี้อยู่ นะก็แต่ยังไม่ได้ลงละเอียดหรอก เรื่องเกณฑ์ทหารนี่ การจะยกเลิกเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปคุยกันแล้วก็พบว่ากองทัพเขาคิดมานานอยู่แล้วเขาก็ทำมาเป็นขั้นตอน เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากให้เร็ว ให้ทันกับสังคมต้องการเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องกำกับสนับสนุนเขาก็ไปได้ เพราะฉะนั้นไม่หนักใจ ไอ้คำว่าเมษายนปีหน้าคือทหารเกณฑ์ คือทหารเกณฑ์เขาจะเลือกเดือนเมษาใช่ไหมเรามาทำเดือนนี้คือเดือนนี้ก็ทำได้เลยนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางปลัดท่านปลัดท่านก็บอกศึกษาเรื่องนี้ไปแล้ว เราสามารถรับสมัครได้เลย รับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็ม ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ อันนี้ทำได้แต่ว่าไอ้ปรับลดกำลังพลที่หมายถึงนั่นคือปรับโครงสร้างกองทัพ ไอ้ที่เราชอบพูดว่านายพลเยอะไปอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่เท่าที่ผมดูเขาก็มีทำเป็น step step แล้วก็มีเป้าหมายว่า ปี 70 เนี่ย ขนาดกองทัพจะเปลี่ยน จำนวน นายพลก็จะเปลี่ยนเยอะ เพราะนั้น อันนั้นคือกองทัพเขาตั้งใจจะทำและมีแผนแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ย ทางรัฐมนตรีเองจะต้องช่วยทางกองทัพให้ไปสู่เป้าหมายนั้น ข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับ สังคมต้องยอมรับว่าหนึ่งต้องมีทหารสองทหารเขาก็มีกำลังที่เขาประเมินแล้วว่าศักยภาพกองทัพเนี่ยจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่ เราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งกองทัพก็ไม่ได้ ทีนี้เมื่อกองทัพก็มีเป้าหมายว่าต้องมีทหารเกณฑ์ขนาดประมาณนี้ นะสมมุติว่าจะเป็น 90,000 แสนโดยประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เพราะนั้นทำยังไงจะได้จำนวนนี้ ก็เปิดรับสมัครก่อน อันนั้นอีกทางหนึ่งคือการที่เราจะรับสมัครคนให้ได้เยอะนี่ ที่จริงกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะ เพราะคนที่
พูดกันไปพูดกันมาเจรจากันไปเจรจากันมา ปรากฏว่าต่อมาเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีฮะก็บอกว่า จะไปเจรจาซื้อเครื่องยนต์จากประเทศเยอรมนี นะครับสุทินนะฮะตอนแรกว่าจะมีการยกเลิกจะไปซื้อเรือดำน้ำจากเยอรมนีเลยนะครับแต่กองทัพเรือได้มีการเจรจากับกองทัพจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะฮะของเยอรมนีเป็นของจีนแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องค้ำประกันใน เวลา 20 ปี ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็วางข้อตกลงกันเรียบร้อยและเราผ่อนเข้ามา เป็นเวลาหลายปีและเกือบ10 ปีแล้วที่ผ่อนเนี่ยพอสั่งทำไม่ใช่แป๊บเดียวจะสร้างได้ใช้เวลาสร้างเป็น10 ปี นะครับจนประสบความสำเร็จสุดท้ายเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ จุดจบของเรือดำน้ำนะครับในประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาวกัมพูชา นะครับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เขามีเรือดำน้ำกันหมดแล้ว ประเทศไทยไม่มีกองทัพเรือที่ล่าสุดนะฮะเรือหลวงสุโขทัยไปล่ม ก็เพราะเรือเราเก่าโบราณนักการเมืองพรรคการเมืองใช้ประเด็นเหล่านี้มาทำการโจมตีกองทัพไทย ทำให้กองทัพไทยนั้น มีศักยภาพในภูมิภาคอ่อนแอกว่าประเทศอื่นๆ นะครับโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพเรือ ผมเคยไปดูกองทัพเรือ <coughs> นะครับ เรือจักรีนฤเบศร โอ้เดี๋ยวนี้เก่ากว่าเดิมเยอะเลย นะครับและยังไม่มีเรือประจำการใหม่ๆเข้ามาทำการประจำการ นะครับ ทำให้ถ้ามีการทำสงครามทางน้ำขึ้นมาเราจะเสียเปรียบอย่างมาก นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เราไม่พร้อมนะผมเรียกว่าไม่พร้อมขณะที่ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้เป็นไปด้วยความตึงเครียดนะฮะโอกาสจะเกิดสงครามเป็นไปได้สูงถ้าเราต้องการเรือหนึ่งลำเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการสั่งเวลาสร้างเนี่ยไม่ใช่ปี2ปีนะฮะแล้วมันจะแล้วเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาเป็นเรือได้ นะครับแล้วเอาไปทำสงครามได้เรือหลวงสุโขทัยที่ล่ม ก็เพราะว่าเก่าก็เพราะว่าโบราณนะครับเราเสียลูกเรือ นะครับทหารนักรบดีๆเก่งๆไปหลายนาย จากเรือเก่าและก็เรือโบราณที่ไม่สามารถสู้กับคลื่นได้คลื่นยังสู้ไม่ได้ไม่ต้องถามนะฮะว่าถ้าไปทำสงครามจะชนะเขาหรือไม่มีโอกาสจมสูงเลย เรือดำน้ำเนี่ย ที่ต้องไปซื้อมาจากฝั่งประเทศจีนเพราะเราไปซื้ออาวุธในฝั่งของสหรัฐอเมริกามาหลักของไทยใช้หลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ไม่เอียงข้างฝั่งจีนไม่เอียงข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกามากจนเกินไปนะครับซื้ออาวุธก็ซื้อทั้งสองฝั่งนะครับถ้าไปปฏิเสธนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับเราประกาศความเป็นศัตรู ทันที นะครับนี่คือสิ่งที่คนไทยควรจะรู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนพวกไหนสีไหนนั่นคือสิ่งที่คุณจะรู้และจำเป็นต้องรู้และเป็นหลักสำคัญ นักการเมืองต้องการหาเสียง เพียงเอาเรื่องของเรือดำน้ำเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการหาเสียงโจมตีกองทัพเพื่อให้กองทัพนั้น เกิดความอ่อนแอ นะครับสุดท้าย พอฝั่งเพื่อไทยเข้ามาบริหารก็จำเป็นจะต้องซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนต่อไปและต้องใช้เครื่องยนต์ของประเทศจีนต่อไป อย่างที่สุทินบอก อย่างที่กองทัพเรือไปทำสัญญาก่อนหน้านั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำอย่างไรก็ทำต่ออย่างนั้น เพราะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ใช่ซื้อจากอาวุธอย่างเดียวเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อไม่ให้สหรัฐอเมริกาและไม่ให้จีนเข้ามาทำการรุกรานประเทศไทย ประเทศไทยเป็นเพียงหนึ่งในมณฑลของจีนและเป็นเพียงหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกา เราต้องเอาตัวรอดให้ได้เพื่ออยู่ในสังคมโลกปัจจุบันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคของโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันโดยใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลง นะครับเครื่องยนต์ ที่ใช้ตกลงก็จงใช้ของจีนจีนให้ประกันเพิ่มเติมอีก20ปี นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนประเทศไทยเพิ่มเติมมีการฝึกประเทศไทยเพิ่มเติมแล้วจ่ายเงินไปแล้ว จะไปยกเลิกเขาดื้อๆมันไม่ได้ นะครับสิ่งนี้คือเรื่องจริงนะครับและไม่ต้องไปโจมตีทหารปัญหาทั้งหมดเนี่ยคือประเทศไทยต้องการให้พวกเราอยู่รอดอยู่ในสังคมโลกนี้ให้ได้ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งพวกใดพวกหนึ่งสีใดสีหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง แต่ต้องการให้คนไทยทั้งหมด64ล้านคนเนี่ย รอดจากวิกฤตทางการเมืองวิกฤตทางภูมิภาคที่กำลังขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไป จนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล